สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ ผมจะพามาอัปเดตร้านก็มี FC มีพี่น้องเรา ถามว่าในร้านมีอะไรมั่งตอนนี้เผื่อมีอะไรที่ถูกตาต้องใจ <laughs> แล้วคุยกันอ่ะโอเคคอนเทนต์นี้ผมจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมพาดูร้านเนาะช่างทอนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราพาดูร้านว่ามีอะไรมั่งช่างทอน
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวช่างทอนจะไปอะไรเมื่อกี้กินน้ำช่างทอนกินน้ำก่อนแล้วเดินออกมา <laughs> เดี๋ยวช่างทอนกินน้ำก่อนให้เดี๋ยวจะให้ช่างทอนพาชมนะครับว่าวันนี้ เรามีอะไรมั่งของเข้าใหม่มีอะไรมั่งของที่ยังอยู่ปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับผมจะพาดูทั้งอยู่ที่ร้านแล้วก็พาไปดูที่ปั๊มน้ำมันเนาะช่างทอนเนาะ ไอหน้าร้านเรามีอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้มาใหม่มาไททันครับ
ฮะไททัน
สี่ประตู
สี่ประตูไททันใช่ไหมสี่ประตูไททันตัวนี้รายละเอียดผมยังไม่ได้ดูนะ ว่าเป็นอะไรยังไง ผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดเข้าทางนี้อะช่างทอนอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเลยอ่ะมาครับ คอนเทนต์นี้จะยาวหน่อยนะเพราะว่าผมจะพาดูทั่วร้านเลยว่ามีอะไรยังไงโซนนี้จะเป็นโซนห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องที่ผมตัดให้ช่างทอนตัดเสร็จแล้วก็มาทำ มาวางขายอ่ะนี่ฝั่งนี้ครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นวางอะไหล่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องเครื่องใหญ่ เกี่ยวกับพวกเครื่องใหญ่อ่ะเครื่องใหญ่ๆอ่ะครับเนี่ยครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นพวกกระบอกไฮดรอลิกเป็นอะไรอ่ะแต่ฝั่งนั้นจะเป็นเครื่องใหญ่เครื่อง JO เครื่องอะไรก็มีครับพอมี JO 5 JO 7 JO 7โอ้ JO 7ยังไม่มีไอ้ขายไปแล้วมี JO 5มีHO มีอะไรอย่างเงี้ยครับ 6HH 6HG อ่ะประมาณนี้ครับฝั่งนี้นะ แล้วก็ ฝั่งข้างหน้าที่สั่งช่างทอนกำลังนี่ออกไปอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกถังลมเป็นแหนบ เป็นดุมหน้าเป็นพวกแหนบพวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่วางกองกัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องซากเครื่องอะไรก็ว่ากันไปครับ ฝั่งนี้ก็มีโฟล์คลิฟต์คันที่ผมใช้งานอยู่ประจำแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ปลดระวาง ฝั่งนั้นก็จะเป็นอะไร นี่ครับฝั่ง นี่หน้าร้านนะฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรอยู่แบบเสียบๆกันเลย คันนี้รถยกคันนี้เดี๋ยวผมจะหาเวลามาทำคอนเทนต์นะครับพอดี ลูกค้าที่มัดจำตอนนั้น เขาบอกว่าเขาได้รถใหม่แล้วแล้วทีนี้ตอนนั้นเอกสารยังไม่ได้อยู่ในมือผมผมก็เลยไม่ได้ทำอีกพอตอนนี้เอกสารอยู่ในมือผมแล้วรถยกคันนั้นนะ แล้วก็รถดัม110คันนี้ลูกค้าสนใจเยอะแต่ว่ามันไกลส่งไม่ได้เดี๋ยวถ้ามันยังไม่ได้ขายผมจะ ส่งไปให้พี่ชายผม ทำใหม่ทั้งคันเลยแล้วผมจะมาขายใหม่ <laughs> เนี่ยครับไททันคันนี้ครับ เนี่ย ไททันคันนี้ครับ ที่บอกเข้าใหม่ครับเพิ่งเข้ามาด้วย รถวิ่งได้ 200,000 กว่ากิโลเองผมประมูลมาจาก ศูนย์ราชการนะครับตัวเนี้ยไททันคันเนี้ย แต่ราคาอะไรยังไงทีแรกก็ ว่าจะเอาไว้ วิ่งเก็บงานแต่ว่ารถทำไมมันเยอะจังก็ ช่างทอนลองเอาแบตเตอรี่ประกอบแล้วเดี๋ยวเดินกลับมาดูเดี๋ยวให้ช่างทอนประกอบแบตเตอรี่รอ ฝั่งหน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าร้านเป็น เกี่ยวกับอะไรอะ เนี่ยครับ เป็นอะไรเป็นเนี่ยครับทางเข้าร้านผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเหมือนพาชมบรรยากาศพาชมอะไรต่างๆแล้วก็คามิโอตัวนั้นก็ยังอยู่นะครับ อ่ะสนใจทักผมมาเดี๋ยวผมเอาราคาพิเศษให้ ขับกลับไปเลยนี่ครับช่างทอนประกอบแบตเตอรี่เดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงนะครับว่า มิตซูไททันคัน4ประตูคันนี้ มันจะยังไงเผื่อมีคนสนใจแล้วผมจะมาทำคอนเทนต์เดี่ยวให้ดูแต่ตอนนี้ทำคอนเทนต์รวมไปก่อนเพราะว่ารถเพิ่งมาถึงร้านเมื่อคืนนี้เองนะครับ ใส่สไลด์มาจากกรุงเทพมาถึงร้านเมื่อคืนครับขับได้วิ่งได้ปกตินะแต่เดี๋ยวฟังเสียงก่อนเดี๋ยวจะหาเวลาทำความสะอาดร้านอะไรต่างๆครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็หัวเก๋งตัวฮีโน่ตัวนั้นก็ถือว่าโอเคนะราคาก็แค่ 25,000 เอง ปรับราคาลดลงแล้วครับ 25,000 บาทนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เจ้ายักษ์แมคโครนะครับ กระบะเป็นเฟืองท้ายเป็นเสื้อเพาเป็นอะไรต่างๆ ก็คอนเทนต์นี้เดินคุยกันไปครับจะยาวหน่อยนะคอนเทนต์นี้จะยาวหน่อยนะครับขอให้ทุกท่านดูจนจบนะครับว่าผมมีอะไรบ้าง น่าเชื่อถือไหม ติดแล้วครับ ติดแล้วครับเรามาดูกันครับ เนี่ย ดูเบื้องต้นกันนะ รถราชการคันนี้วิ่งได้แค่25,000 กิโลครับ นี่ครับ ดูครับ 25,000 200,000 200,000 กว่า ข้างในครับ นี่ครับดูความสวยนะ ดูความสวยนะครับ ดูความสวยครับแอร์เย็นใช่ไหมช่างทอน คันนี้เดี๋ยวเอาไปจอดข้างในหน่อยนะจอดตรงนี้มันไม่เหมาะสม เดี๋ยวไปจอดข้างในเคลียร์ที่พื้นที่กระบะสวยอะไรสวยหมดเลย ดูครับ ดูนะฮะดู คันนี้เดี๋ยวถ้ามีคน FC เราสนใจเดี๋ยวมาทำคอนเทนต์เดี่ยวแล้วก็ เปิดราคาเนาะช่างทอนเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังร้านกัน ครับผม ครับเดี๋ยวให้ช่างทอนพา ชมด้านหลังร้านนะครับข้างในครับข้างในเรามีอะไรบ้างไปชมกันครับ สำหรับคันไหนที่ ขายเป็นคันไม่ได้ทำเป็นอะไรไม่ได้ผมก็ตัดเป็นเศษเหล็กนะครับนี่เจ้ายักษ์อยู่มุมนี้นะครับอยู่มุมเศษเหล็กครับ มาครับ มาดูครับ ก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งชัสซี ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ผมเหมาอะไรมากำลังให้ช่างทอนคัดนะครับ WO ใช่ไหมนี่ช่างทอน WO 2 ตัวเพิ่งตัดลงนะครับ กำลังจะให้ช่างทอนเช็คว่า มีใบคุมตัวหนึ่งใช่ไหมกำลังให้ช่างทอนเช็คครับว่ามันจะเกรดเครื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวลองทำความสะอาดก่อน นี่ครับ แล้วก็มี นี่ครับ คันนี้ ที่ผมรีวิวไป แล้วก็มีลูกค้าเราต้องการมอลมไปแล้ว แล้วมี dumper ฮะ dumper ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ช่างทอนเช็ครายละเอียดก่อน นี่ครับ dumper ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรถ dump นะครับ พวกรถ dump แล้วก็มีแมคโครคันนี้ที่เพิ่งซัมซุงคันนี้เพิ่งย้ายมานะครับ เพิ่งย้ายมา <coughs> ที่ช่างทอนไปทำให้มันติดแล้วย้ายมา แล้วก็มีโกเบคันนี้ครับ พึ่งบ่แม่นหนีหรอบ่
บ่อยู่นี่
ยังอยู่อยู่บ่
อยู่
แล้วมีโกเบคันนี้ครับ ฝั่งนี้ที่จะตัดอะไรนะจะได้อะไรตัวไหนอะไรชิ้นไหนทักมานะครับ ก็มีพวกถังน้ำมันพวกที่ผมประมูลมา แล้วก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน ช่างทอน
เครื่องซาก
ห้องเครื่องซากเครื่องถอดอะไรอยู่ฝั่งนี้นะครับ มา เครื่องถอดอะไรอยู่ฝั่งนี้ครับ ที่ช่างทอนคัดมาไว้ฝั่งนี้เนาะช่างทอนใช่ไหม
ครับผม
นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือพวกนี้จะเป็นพวกเครื่องที่ผมถอดอะไรนะ เป็นพวกอะไรเครื่องมั่งเกียร์มั่งอะไรต่างๆ เนี่ยลูกค้ามาเอาลูกสูบก็ถอดไปครับ เพราะว่าเสื้อสูบมันทะลุ มาเอาลูกสูบก็ถอด oil ถอดอะไรไปขายไปเปิดฝาขายไป เนี่ยครับ ฝั่งนี้เป็นห้องอะไหล่ห้องเครื่องซากที่ช่างทอนจัด มาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อมีลูกค้าเราอยากได้เครื่องอะไรก็มาถอดเอาตรงนี้เนี่ยครับ แล้วฝั่งหลังจะเป็นพวกแมคโครพวกรถยกรถเครน ต่างๆ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวช่างทอนเราก็หลังร้านผมเป็นแบบนี้แหละแมคโครตอนนี้ผมมีอยู่1 2 3 4คันเล็ก
8
5 6 7 8คันนู้นเนาะตอนนี้แมคโครเรามีอยู่8คันนะครับ
คันเล็ก2
สำหรับ FC เราที่ต้องการทักมานะฮะแมคโครเรามีอยู่8คันมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ต้องการรุ่นไหนมาดูครับราคามิตรภาพเกินเศษเหล็กนิดเดียวครับผมขายอ่ะ ขายเกินเศษเหล็กนิดหน่อยขายเลยอ่ะช่างทอนเราไปดูปั๊มน้ำมันกันไปนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูที่ปั๊มน้ำมันกันกับรถประจำตำแหน่งครับนี่เวลาลูกค้ามาดูอะไรช่างทอนก็จะ พานั่งคันนี้นะไปดูอะไรที่ปั๊มน้ำมันนะ <laughs> ไป เดินทาง มา ครับ ถึงแล้ว เอาไปเอาหัวลากมาจอดเนี่ยทอน ช่างทอนไม่เอาหัวลากมาจอดนี่ ก็ว่าหัวลากมาจอดนี่จอดไว้ใส่ เอาบ่เป็นยัง อ่ะ มาถึงแล้วครับมาถึงหน้าร้านมาถึงหน้าร้านที่ผมจอดแล้วนะ คันแรกก็จะเป็นรถบัสครับตัวนี้ เครื่อง 6BG Turbo ผมลืมก็ยังอยู่นะตัวนี้นะ 6BG Turbo นะราคาก็ไม่แพงก็ถ้าสมมุติว่าถ้ามันไม่ได้ออกจริงๆถ้าขายไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมเอาไปตัดทำรถดำคันนี้เห็นไหม แล้วส่วนคันนี้ก็ยังอยู่ครับ ก็เนี่ยตัวนี้ก็ขับมาจากลพบุรีเลยส่วนคันนี้ผมประมูลมา 120,000เลยนะคันนี้ ประมูลมา120,000ก็จะขายเท่าทุนออกอ่ะ เพราะว่ามันอยู่นานแล้ว ส่วนคันนี้ครับนี่ช่างทอนเอกสารชุดโอนมาแล้วเนาะ
มาแล้วครับพี่
เอกสารชุดโอนมาแล้วนะคันนี้ 55,000 มาเอาไปเลยเอกสารชุดโอนเรียบร้อยเปลี่ยนเครื่องใบคุมเครื่องอะไรมีหมด คันนี้ก็ยังอยู่เดี๋ยวลดพิเศษให้ แล้วก็มิซูเราครับมิซูเราไอตัวนี้ก็ยังอยู่ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับตัวนี้ก็ไม่แพงครับราคาก็ไม่ถึงแสนหรอกไม่กี่หมื่น ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับตัวนี้ยังอยู่ แล้วก็ ข้างในอ่ะช่างทอนเดี๋ยวช่างทอนไปขี่รถอ้อมมานู่น อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูครับตรงนี้จะเป็นตรงที่ที่ผมเช่าลานเขาจอดนะโอ้ต้องให้เขามาตัดหญ้าซะแล้ว คันนั้น <laughs> ดูครับ ต้องให้เขามาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าซะแล้วครับไปให้วัวเนี่ย อ่ะนี่ครับ คันนี้ก็เป็นซากเดี๋ยวเอา ออกไปตัด มา คันนี้นะฮะ คันนี้ยังอยู่ครับนี่รถแอร์คันนี้ยังอยู่ แต่คันนี้ติดมัดจำแล้วคันนี้ติดมัดจำแล้วครับ มัดจำแล้ว ก็คันนี้เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดู ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาสตาร์ทนะครับคันนี้ครับมา ส่วนฝั่งนี้ครับนี่ครับเป็นลานที่ผม เช่าจอดนะ คันนี้ขายแล้วคันนี้ติดมัดจำแล้ว แต่คันนี้ ยังอยู่ มาคันนี้ยังอยู่นะฮะ แล้วก็รถตู้คันนี้ยังอยู่ครับ รถตู้คันนี้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคแต่ว่า ก็คือ ตรงเลขแคสซีมันหายไปตัวหนึ่งอะ เครื่องตัวนี้ก็ยังอยู่ นี่เดินรอบเลยนะผมพาเดินรอบเลย นี่ครับ ร้านที่ผม มาจอดนะนี่ของในร้านผมก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็พอมีอยู่นะก็ค่อนข้างที่จะ หลายคันอยู่ <laughs> อ่ะดัมคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ให้ดูซักทีว่าอะไรมันเป็นยังไงนะครับ เอาดูครับ นี่นะครับ คันนี้เอามาจอดนี่ละ ตัวนี้ก็รอเขาเอามาตัดครับ เอามาครับ นี่นะฮะเดี๋ยวขึ้นไปตัดข้างในที่มันไม่ work ก็ประมาณนี้แหละครับ หน้าร้าน นี่ ร้านปั๊มพีทีที่ผมมาเช่าเขาจอดนะ ตรงนี้นะเหมาะ ตัวนี้เป็นไงครับช่างทอน work อยู่เนาะ เดี๋ยวผมมาทำรีวิวคอนเทนต์ ให้ดูแบบชัดเจนเลย คันนี้ว่ามันเป็นอะไรยังไงมั่งนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่พาชมร้านน่ะ พาชมร้านว่าอะไรเป็นยังไงมีของแบบไหนมั่ง โอเคท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ผมนะตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับช่างทอนบ๊ายบาย